สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minibrain Channel นะครับ เย้ และตอนนี้คุณก็กำลังอยู่กับเกม Harry Potter Magic Awakened นะครับสำหรับ อี พี นี้ผมจะพาเพื่อนๆไปพบกับ deck กินปูไหม หน้าตา deck จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ หากเพื่อนๆสนใจเติมเกม ขอแนะนำร้าน Elastic Shop บริการเติมเกมมือถือออนไลน์ เติมแบบ ยู ไอ ดี ไม่ต้องออกจากเกมก็รอรับสินค้าได้เลย สามารถคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คลิปนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เพื่อนๆเรามาทำความรู้จักกับ Echo ของ Hagrid กันก่อนนะครับ Echo ของ Hagrid นั้นจะทำให้ summon ที่มีค่าร่ายสูงที่สุดใน deck ของเราโจมตีไวขึ้น และเลือดลดลงต่ำกว่าครึ่งหนึ่งจะทำการเด้งเลือดนะครับ เป็นเวลา สอง วินาที สามารถเด้งเลือดได้สูงสุด สาม ครั้ง ทั้งนี้นะครับความเร็วในการโจมตีและความแรงในการเด้งเลือดนั้นจะขึ้นอยู่กับสีของ Echo ที่ใช้นะครับ โดยสีทองจะโจมตีไวขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนการเด้งเลือดก็จะอยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีม่วงเนี่ยก็จะโจมตีไวขึ้นแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอัตราการเด้งเลือดจะอยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ หลังจากที่ได้ฟังความสามารถของ Echo Hagrid ไปแล้วนะครับ นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงให้ Hagrid มาเลี้ยงปูนะครับเพื่อนๆ ซึ่งมันจะทำให้น้องปูเนี่ยสามารถดูแลตัวเองได้เมื่อเราส่งไปที่บอร์ดฝั่งตรงข้ามแล้วนั่นเองนะครับ เอาล่ะสำหรับการ์ดที่ใช้ใน deck นะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ มีเป็นน้องนิฟเลอร์นะครับ เนบูลัส Portkey อินเฟรตัส อินเซนดิโอ บอมบาสติกบอมบ็อก บิสลีย์ไฟเวิร์กบ็อก และสุดท้ายนะครับก็คือ Fly Cap นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากกินปูเผาก็อย่าลืมนะครับที่จะใส่ Weasley Firework Box เข้าไปด้วยนะ อ่ะสำหรับการ์ดผู้ช่วยที่เราใช้นะครับก็จะเป็นคลาสซันดาโบล ไอวี่วอริงตันนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยรอนวิสลีย์นะครับเพื่อนๆ ก่อนที่เรานะครับจะเข้าสู่ช่วงทดลอง deck นะครับเพื่อนๆเราไปแนะนำผลิตภัณฑ์ของ Hagrid กันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างแล้วก็มีประสิทธิภาพอย่างไรนะ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลย มาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์สดใหม่จากฟาร์มของ Hagrid เรากันนะครับเพื่อนๆปูไฟแคปนั่นเองนะน้องเป็น unit ที่มีความทนทานสูงโจมตีได้ทั้งทางบกและทางอากาศแต่น้องไม่สามารถที่จะเดินได้นะครับลักษณะพิเศษของน้องปูนั้นจะโจมตี unit หรือผู้เล่นฝั่งตรงข้ามที่เข้ามาในรัศมีการโจมตีของน้องแบบปืนไฟ หากออกนอกระยะการโจมตีน้องจะหดตัวกลับเข้าไปอยู่ในกระดอง เมื่อน้องอยู่ในกระดองและถูกโจมตีนะครับ ความเสียหายที่ได้รับจะลดลงไปถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะ สำหรับบริการต่อไปนะครับ บริการพิเศษจากฟาร์ม Hagrid ของเรานะครับ ก็คือการส่งเตาไปให้ด้วยนะครับ และนี่ก็คือ Weasley Firework Box นะเพื่อนๆ สำหรับ Weasley Firework Box นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยประทัดทั้งหมด หก นัดนะครับ ซึ่งแต่ละนัดก็จะทำ damage นะครับ ปุ๊ปะปุ๊ปะนะครับ และดอกสุดท้ายก็จะทำ damage แบบกลุ่มนะเพื่อนๆก็เรียกว่าเอฟเฟกต์สีสันสวยงามเลยทีเดียวนะครับ และบริการที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ เพื่อนๆนั่นก็คือบริการส่งด่วนส่งไวส่งแบบ Delivery นะครับ นี่ก็คือรองเท้า Portkey นั่นเองนะครับ สำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับเมื่อเราได้นะครับเอาไว้บน unit ที่เราต้องการจะส่งไปนะเพื่อนๆมันก็จะเป็นรองเท้าจุ่มเข้าไปนะฮะแล้ว unit ของเราก็จะวืบไปนะครับวืบไปที่บอร์ดฝั่งตรงข้ามนะครับทางนี้นะครับการที่จะส่งไปเนี่ยเราไม่สามารถกำหนดตำแหน่งที่ชัดเจนได้นะครับจะเป็นการส่งแบบสุ่มไปนะโดยผู้เล่นฝั่งตรงข้ามนะครับจะต้องเดินไปรับ <laughs> ผลิตภัณฑ์และบริการของเราด้วยตัวเองนะครับเพื่อนๆเอาละทางนี้นะครับถ้าเกิดเราเนี่ยใช้บนตัวผู้เล่นของเราเองนะครับเราก็จะถูก warp ไปเหมือนกันแต่ว่าจะไม่ได้สุกส่งไปนะครับที่บอร์ดฝั่งตรงข้ามจะเป็นการส่งนะครับไปยังบอร์ดฝั่งเรานะครับแบบสุ่มเช่นกันนะครับเข้าสู่ช่วงทดลอง deck แล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะใช้ผลิตภัณฑ์และบริการจากฟาร์มแฮกริดของเรานะครับด้วย deck กินปูไหมนะครับไปเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าถึงที่กันเลยนะครับเอาล่ะสำหรับ gameplay จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ สำหรับลูกค้าผู้ใจดีนะครับในการสั่งปูแบบ Delivery จากฟาร์มแฮกริดของเราก็คือแมรี่เจนนะครับเฮ้สวัสดีนะแมรี่เจน นายอยากกินปูอย่างนั้นเหรอใช่แล้วฉันอยากกินปูปูของเรานะฮะจากฟาร์มเราเนี่ยมีเตาให้ด้วยนะแล้วก็บริการส่ง Delivery ถึงที่ด้วยแต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ถึงมือนายนายจะต้องเดินออกไปรับด้วยตัวเองนะครับ <laughs> เอาละหมดเวลาขายของแล้วเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่า deck ที่ผมจัดให้ท่านผู้ชมดูนั้นนะครับมันสามารถที่จะใช้งานจริงได้หรือเปล่าแล้วก็คอนเซ็ปต์เป็นยังไงนะครับตอนนี้เขาก็พยายามนะครับที่จะเผา Bombastic Bomb Box ของเรานะฮะโดย combo ที่ผมจัดให้นะเพื่อนๆอ่ามันจะอยู่ที่ เท่าไหร่อยู่ที่สิบ mana นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องมีในมือก็คือนะครับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับอ่าเดี๋ยวผมเผาก่อนก็จะมีเป็นผลิตภัณฑ์ของเราแน่นอนนะครับก็จะเป็นปูนะครับแล้วก็เป็นเตานะฮะแล้วก็เป็นบริการส่งด่วน Delivery แบบรองเท้า Portkey นะครับซึ่งถ้าเกิดเขาดันมาแบบนี้นะครับเราก็อย่าเพิ่งส่งไปนะเราก็เอาปูออกมาก่อนนะฮะเอามาช่วยทำ damage นู่นนี่นั่นก่อนนะอ่ะแล้วทีนี้ก็วืบไปเลยเพื่อนๆไปจ้า <laughs> ไปเลยนะครับแบบไม่ no สน no care คาซันด้านะครับเพราะคาซันด้าไม่น่าจะช่วยชีวิตได้แล้วนะอ่ะโอเคทีนี้ก็ Bombastic Bomb Box ไปนะครับเห็นไหมว่าแบบพอระเบิดเราเนี่ยไปติดที่ unit ของเรานะครับมันก็ทำ damage เพิ่มเติมได้ด้วยนะนี่นี่ผมก็เลยใส่มานะครับสำหรับ Bombastic Bomb Box นะอ่ะทีนี้ก็เออเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวเรารอสักประมาณแบบ เจ็ดแปด mana นะเพื่อนๆแล้วเราก็ทำบริการส่งปูนะครับส่งด่วนจากฟาร์มแฮกริดไปหาบอร์ดฝั่งตรงข้ามเลยนะนี่จัดไปเออ โอเคอุ้ยขอบคุณมากๆที่แบบกระแทกปูออกมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ฟื้บไปเลยจ้าเฮ้ย เฮ้ยเนี่ยไปอีกแล้วนะครับโอ้โหนี่คือแบบเผากระจุยกระจายมากอะแมรี่เจนนายจะรับไหวหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เธอจะรับไหวหรือเปล่านะครับนี่เขามีเขามีเด็กเรียกว่ายังไงดีอะเขาไม่มีที่จะเดินแล้วนะครับเราแบบค่อนข้างขังเขานะโหดอยู่ทีเดียวนะครับเขาปล่อยนะครับสำหรับเออน้องแมงมุมออกมาแต่ว่าก็ไปไวเช่นกันนะครับมาแมรี่เจนนะครับเอาปูไปอีกชุดหนึ่งนะครับเตาย่างนะครับพร้อมกับ เอ้ยทำไมไม่ส่งไปตรงนู้นนะ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าบริการส่งด่วนของเรานะครับเป็นแบบ random นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะรับสินค้านะครับ และบริการเนี่ยจะต้องเดินออกมารับด้วยตัวเองนะครับอ่ะทางนี้ผมก็จัดไปนะครับ ไอ้ที่มันอยู่ผิดที่นะครับ ก็ส่งไปใหม่นะครับ อีกรอบหนึ่ง ตราบใดที่รองเท้าผมโยนไปถึงนะครับเฮ้ย วิลโยนไปสวยมากนะครับ โยนไปที่บอร์ดข้างล่างแล้วนะครับอ่ะทางนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ทันใจลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมจะแบบจุดเตาเผาให้นะครับ นี่ไงล่ะเผาให้ <laughs> อ่า ก็คอนเซปต์นะครับ น่าจะประมาณนี้นี่แหละ เล่นก็ง่ายๆนะครับ สนุกสนานไปนะ สนุกกับการกาชานะครับ ว่าเอ้ย unit ของเราเนี่ยมันจะไปโผล่ที่ตรงไหนนะครับ เนี่ยแบบเนี้ยฟื้บไปจ้า เนี่ยถึงมันจะเหลือเลือดน้อยหนึ่งนะครับ แต่มันก็ยังทำ damage ได้อยู่นะครับ แล้วก็เออโผล่โผล่ไปตรงนู้นนะ โอเคนะครับแต่แมรี่เจนก็ไม่มีที่จะเดินแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะแบบ ทำการฌาปนกิจเขาแล้วกันนะครับ มาแมรี่เจนนะครับ ลาก่อน <laughs> เฮ้อเผาไปเลยใช่แล้วนะครับคอนเซปต์ก็จะแบบง่ายๆประมาณนี้นะ อ่ะทีนี้ก็วางไปนะครับ Bombastic Bomb Block นะ เรียกว่าเขาหมดที่จะเดินแล้วเนี่ย ผมดูว่าน่าจะรู้แล้วเขาไม่มีที่จะเดินแล้วนะ <laughs> เขาไม่มีที่จะเดินแล้วเอารองเท้า Portkey นะครับ ส่งไปนะครับแป๊บปึ๊บ เนี่ยบริการส่งเตานะครับ ส่งด่วนถึงใจเลยนะครับอ่ะแล้วก็เอาซ้ำนี่นะ เรียบร้อยนะครับสำหรับแมรี่เจนนะเพื่อนๆ และนี่ก็เป็นตัวอย่างแบบโซโล่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันแบบดูโอกันต่อเลยนะ เอาละครับแล้วสำหรับลูกค้ารอบนี้นะครับ ก็จะเป็นคุณรูบี้กับคุณโจฮานาที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ถึงมันจะเป็นโหมด practice นะเพื่อนๆ แต่ step และวิธีการเล่นก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับมาเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าถ้าเราเล่นแบบดูโอเนี่ย deck ที่ผมจัดให้นะครับ ด้วยผลิตภัณฑ์จากฟาร์มของแฮกริดมันยังใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่านะ โอเค game start นะครับ เราก็มาประเมินฝั่งตรงข้ามก่อนว่าเขาเล่นอะไรนะครับเฮ้ยเขาปล่อย Nibbler ออกมาด้วยนะ combo เหมือนเดิมนะเขาเล่นเป็นแฮกริดนะฮะมีกรัมด้วยนะเพื่อนๆเดี๋ยวยอมให้กรัมกระทืบสักหน่อยนะครับ แล้วก็มีเป็นปิวไฟนะครับโอเค ผมรู้แล้วว่าเขาจะเล่นอะไรต่อนะ แล้วทีนี้นะครับเราก็จะจัดให้เลยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ของเรานะ ก็จะเริ่มจากนะฮะเตาเผานะครับกำจัดน้องแฮกริดตรงนี้ก่อน อ่าโอเคแฮกริดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็นัดสุดท้ายของบิสแบงนะครับนี่ไงหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด damage โดนแบบ เอ โอ อี นะครับ แล้วก็ตามด้วยน้องปู่นะครับ เผาเจ้าพิกซี่ กับคู่หูคู่แฝดนรกตรงนี้ออกไปก่อน โอเค สวยมาก นะทีนี้นะครับโจฮันนานะครับ รู้สึกว่าจะเดินล้ำมามานิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งให้นะครับ บริการส่ง Delivery จ้าไปเลยฟลืบนะครับ <laughs> ส่งเตาเผาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราต้องมาไล่ใหม่นะเพื่อนๆสำหรับเอ่อเจ้า เซต combo ของเรานะฮะเราจะต้องมีเตากับปูที่อยู่ข้างๆกันนะดังนั้นเนี่ยการเรียงใหม่ก็ก็คือการเก็บการ์ดเบนันไว้บนมือนั่นแหละเพื่อนๆอ่ะเนี่ยตอนนี้ผมก็เก็บปูไว้ก่อนนะครับแล้วก็เผาบอร์ดเขาก่อนนะครับปึ๊บไป อ่ะโอเค เรียบร้อยนะฮะทีนี้เราก็มีรองเท้าแล้วใช่ไหมอ่ะเราก็เอาเอาหมอกนะครับมาคลุมไว้แบบนี้ อือฮึ แล้วก็เรียบร้อยนะครับ เราก็ได้เซต combo ของเราแล้วนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมเอาไอวี่ลบพี่กรัมก่อนนะครับพี่กรัมนี่คือแบบเห้าห่านเกินไปนะ มา บริการส่งด่วนมาแล้วจ้า เรียบร้อยนะครับ ไปเลยฟลืบ <laughs> ไปโผล่ที่บอร์ดฝั่งตรงข้ามแทนเพื่อนๆ อืมใช่แล้วนะครับ ก็ สำหรับ combo set การเล่นแบบดูโอก็จะเป็นประมาณนี้นี่แหละนะ โดยเรานะครับก็ดูตามความเหมาะสมนะว่าเฮ้ยมันส่งไปได้แล้วหรือยังนะครับ หรือว่าบอร์ดของเราต้องการการปกป้องกว่านี้หรือเปล่านะซึ่งผมก็ค่อนข้างแน่ใจนะครับว่าคู่หูของผมเนี่ย <laughs> ถึงจะ random มาก็เถอะเออสามารถดูแลบอร์ดได้อย่างปลอดภัยนะ แล้วเราก็จัดอีกนะครับสำหรับเซตนะครับ เออเซตปูกระทะนะครับ <laughs> จัดไป หรือนะครับ ไปจ้าฝั่งตรงข้ามไปอีกนะครับเผาไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆให้เขาแบบไม่มีที่จะยืนเลยนะครับ อ่าโอเคเนี่ยเดี๋ยวผมนับในสนามก่อนนะ มีพิกซี่สามเตาหนึ่งอ่ะพิกซี่อีกสามนะครับ ไปครับผมสำหรับรอนวิสลี่นะครับ คุ้มแล้วนะครับที่จะปล่อยออกไปนะ โอเคมา แล้วก็ combo ปูนะครับ ไปอีกนะครับ อืม ปูเตาแล้วก็ว้าไปเลยครับฟลิป แล้วก็เรียบร้อยนะครับ ได้เป็นวิสาเชสมานะครับ เพราะว่ากำจัด unit ครบตามจำนวนที่กำหนดของรอนรอนวิสลีย์นะครับ เนี่ยเขาไม่มีที่จะยืนแล้วข้างหลังแน่ๆนะครับ เขายืนได้แค่ครึ่งสนามหน้านะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แย่มากๆนะสำหรับนิวนะครับ <laughs> ว่าจัดไปนะครับสำหรับ ไฟครับนะครับ ก็เผาต่อไปสิครับ นี่เรียบร้อยนะครับโจฮันน่านะครับ ถึงกับล้มลงไปเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ากินปูเยอะเกินไปนะครับ น่าจะแบบจุก <laughs> น่าจะจุกท้องนะอ่าไป จ้าไปอีกฟึบ ไปจ้าไม่รู้ไปโผล่ตรงไหนนะครับโอ้ยปูดีมากนะ ปูไปโผล่ที่แบบ ครึ่งหลังสนามจริงๆอ่ะ แล้วไปเผาฟลายแคปเขาตายด้วยนะครับอ่ะระหว่างที่โมอยู่เพื่อนผมก็ฌาปนกิจโจฮันน่าไปนะครับ แล้วก็ลาก่อนลูบี้นะครับ โยนอินเฟลตัสเข้าไปเรียบร้อยนะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างวิธีการใช้ deck เบื้องต้นนะครับ ของ deck กินปูไหมนะครับ ผลิตภัณฑ์และบริการสดใหม่จากฟาร์มแฮกริด เอาล่ะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมนะครับ ที่จะกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย